นี่ออกไปแล้วครับนั่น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  ไปแล้วครับไปแล้ว นั่นครับบินกลับมาอีกแล้ว สวัสดีพี่น้องป้องไปแฟนคลับสุภูสุคนครับบ่าวยำไอดินที่นิสานมันนี่สิพาพี่พี่น้องไปหาต่อครับผม ไปหาต่ออยู่โคกครับมีวิธีการหาต่อกับเขากับมันนั่งจอบแม่มันครับ ว่าแม่บินไปทางไหนครับ แล้วเขากันตามเลยครับพี่น้อง พอดีบ่าวยำเห็นต่อครับไปกินไอ้ยูนาอีพอมันมันไปกินเนื้อครับกินเนื้อหมู นี่บ่าวยำสิพาพี่พี่น้องครับตามต่อครับพี่น้องครับมื้อนี้เขาสิพ่อหรือบ่พ่อ ไปไปกับบ่าวยำครับ ไปเลยครับ เริ่มออกเดินทางแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องครับ ไปหาต่อครับ ต้องตามแม่นไปครับ บรรยากาศน้ำให้น้ำนาครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ ฝนตกใหม่ๆยามมื้อเช้าครับ อากาศตอนเช้าดีขนาด อากาศเย็นสบาย อีสานบ้านเฮาครับ โอ้ทาง ทางวิบาก เอาที่จอบแม่นครับพี่น้อง แม่มันจะบินไปนี่ครับ ต้องรอเวลาครับ ตอนที่บินเข้าแล้วบินออกครับ บินออกมาหาอาหารเพราะได้อาหารแล้วมันก็จะกินบินเข้ารังครับ ก็ที่เป็นวิธีการหาต่อ แบบตามตัวครับ อีกแบบนึงก็คือใส่ ไอ้ฟางครับมัดใส่เนื้อหมูครับ เห็ดน้อยๆครับตอนน้อยๆเพราะมันไอ้คาบบินไปได้ไหมครับก็โยนไว้ เวลามันกินมันก็คาบไปครับเขาก็ตามเส้นฟางนะครับที่มองเห็นคาบบินไปเลยครับนี่ออกไปแล้วครับนั่นนั่นนั่น ไปแล้วครับไปแล้ว นั่นครับบินกลับมาอีกแล้ว นี่สองฟังครับสองฟัง ไม่แน่ใจว่าหางมันอยู่ทางพี่มันบินมาเอาอาหารแล้วมันบินกลับไปทางพี่ หรือว่าหางอยู่พี่มันมาเอาอาหารอยู่พี่แล้วบินกลับไปหาหางฟังพี่ครับ มาอีกรอบนึงครับ พี่น้องเห็นน้ำมันน้อครับมันเป็น ซิมเมืองยากๆจังน้อยครับมันตัวน้อย นั่นนั่นนั่น นะครับบินข้ามฟังสองฟังเนี่ยนะครับ เดี๋ยวตามไปเลยครับพี่น้องครับตามมาแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวขี่รถตามไปซุ่มอีกหมองนึงครับพี่น้องครับ ครับไปก็ ไปทางไหนเนาะ ได้เห็นแม่ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แหละครับ พี่น้องตามไปอีกครับ ตามไปเลยครับ เราตามเราเขาไปซุ่มอยู่พุ่นครับ ซุ่มเป็นระยะระยะ เมืองแม่นบิน ก็สิยากแน่จังน้อยครับ การหาต่อ ต้องใช้เวลา เอานี่นะครับ เห็นตัวมันโผล่ลงมาแถวๆนี้ มาซุ่มเมืองแถวนี้ครับ มันอยู่แถวป่านี่บ่ มันน่าสิแม่นครับ เห็นแม่มันบินโผล่เข้ามาตั้งนี้นะครับ เดี๋ยวออกมาหาอาหาร บรรยากาศยามเช้าครับเสียงนกเสียงกา บรรยากาศหาต่อ ตามต่อครับตามล่าต่อ บางตัวก็บินสูงบางตัวก็บินต่ำบางยากๆต้องใส่เทคนิคเอาครับ เดี๋ยวเบายำพายางเข้าไปเมืองครับ พ่อหางแล้ว ฟังนั่นที่เป็นแปลว มองเห็นเลยครับเป็นแปลวมัน มืดแน่จังน้อยมันยามมื้อเช้าครึมๆนี่ครับแม่บินออกไปแล้ว นะครับ ยามมื้อเช้าต่อมันสิออกหากิน ตามตัวมาเลยครับ บิน ออกหากินยามมื้อเช้าคันเห็นก็ตาม ขี่รถตามแม่นมา โอกาสที่เห็นกันน้อยอยู่ครับ ต้องใช้เวลา ครับเห็นไหมครับพี่น้อง นะครับ หางนี่นะครับ เบายำก็บ่กล้าเข้าไปใกล้มั้งครับ หางจะคือตะกร้อครับนี่ครับ นี่อยู่ปลายนิ้ว <laughs> บรรยากาศ ไล่ต่อครับมื้อนี้ ไล่ต่อตามต่อ ก็เห็นหางอยู่ครับ บ่กล้าเข้าไปใกล้มัน หางใหญ่อยู่เด้อครับ พี่น้องเห็นไหมครับ อ่อนตอนอยู่หั่นล่ะ อยู่ต้นสะแบงมั้งครับเนี่ยอยู่ป่าเขา ถ้าบ่สังเกตก็บ่เห็นเลยแหละครับขี่ไก่ไปไก่มายังบ่เห็นอยู่ ท่านบ่สังเกตว่าเป็นแม่ต่อบินไปบินมาเนี่ยครับเนี่ยมันบินออกไปเรื่อยเลย นี่ครับแม่บินออกไปเรื่อย ออกไปหาอาหารครับนี่บินข้ามไปฟังนี่ครับ บินข้ามทางไป เมื่อได้อาหารแล้วมันก็บินเข้ามาหาง ฟังนี่เป็นป่ากระบอกยังเห็นเลยครับเดี๋ยวเห็นเป็นหูอยู่ นะครับบินไปบินมานี่แหละครับ ผมกล้าเข้าไปใกล้ครับ โอ้ยพี่เรื่องเหี่ยวเห็นมันเนาะ คือรังต่อโอ้ ถือว่าหางใหญ่เติบอยู่ครับ นะครับ ไปเอาตอนอยู่นะครับนะครับนี่ โอ้บินไกลหัวไป <laughs> เสียวๆเนี่ยอยู่เลยครับพี่น้อง นั่นแหละครับหาง นี่คือรังต่อ พี่น้องก็สิเห็นอยู่นะครับเนาะ นะครับหอยตอนอยู่ครับพี่น้อง เจอแล้วครับ มื้อนี้ก็ภารกิจ ลุล่วงครับ ก็ที่เอาหรือบ่เอาจังว่ากันไหมครับ ถามพ่อหนอมมันก่อนว่าหางมันมีลูกไป หางไงพอสมควรอยู่ครับ บินเข้าบินออกอยู่นี่แหละครับ เป็นต้อหัวเสือ บินเข้าบินออกเปลี่ยนกันผัดเวียนออกไปหาอาหาร มาเลี้ยงลูกครับ โอ้ ลายขึ้นลายขึ้นนั่นแหละถอยก่อนครับ <laughs> เริ่มแตกออกมาลายขึ้นลายขึ้นแล้ว เสียวๆจักหน่อย อืม ถือว่าภารกิจ สำเร็จลุล่วงครับมื้อนี้ก็ตามต่อครับผม นะครับ หางขนาดนี้แหละครับ ขี่ไก่ไปไก่มาอยู่ยังไม่เห็นอยู่ <laughs> เบ้ายำขี่สามที่รอบวันนี้ น้ำแมวนี่แมวไปแล้ว ออกไปหาอาหารแล้ว น้ำมาแล้วคุณครับแต่ทางมันน้ำมาเรื่อย เขาก็ซุ่มเป็นจุดเป็นจุดไปครับ ใส่ เทคนิคการ เมืองว่ามันบินไปทางไหนไปทางไหนมาทางไหน สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้สำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องไอดินถิ่นอีสานวันนี้บ่าวยำกับพาพี่พาน้องครับมาเมืองวิธีการหาต่อวิธีการไล่ต่อครับ ก็ขอฝากไว้สำนี้ครับ วันนี้บ่าวยำขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พบกันคลิปหน้าครับผม